สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราอยู่ที่ วัดบูรพาราม พระอารามหลวงนะคะ วันนี้ก็มาร่วมถ่ายทำ พิธีตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ ที่วัดบูรพารามนะคะ เมื่อสักครู่เราก็เก็บบรรยากาศตามท้องถนนแล้วนะคะ แล้วก็มาเก็บบรรยากาศในวัดบูรพารามกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศก่อนรอตักบาตรเทโวกันนะคะ ไปเลยค่ะ ก็คือบริเวณวัดบูรพารามนะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นอุโบสถวัดบูรพาราม ก็จะจัด ตรงลานข้างหน้านะคะ ไว้เป็น ที่ใส่บาตรนะคะ นะคะก็จะรวมกันไว้นะคะ ก็จะแต่ง นะคะ ลักษณะในวัดก็จะจัดเป็นแบบนี้นะคะ พระภิกษุก็จะตักวน ขวานะคะ บรรยากาศงานนะคะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศก่อน ค่อยไปรองานตักบาตรกันนะคะ ที่เราเห็นป้าใหญ่ไอ้ป้าเล็กนะคะ เดี๋ยวเราเดินหาป้าเล็ก มันก็คือวัดบูรพาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ วัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่น เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ เชียร์บุญตั้งแต่วันเสาร์แล้วก็มาวันนี้ด้วยนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ ไม่ละค่ะ
นี่เขาจะร้านถ่ายเดี๋ยวคุณยายจะร้านถ่าย
ค่ะ ก็จะมานั่งนะคะ เดี๋ยวเราเราเก็บภาพตอนตักบาตรเทโวนะคะ
มา จัดเตรียมไว้ที่โต๊ะ ที่ทาง วัดได้เตรียม
เป็นศาสนาแห่งสันติภาพโลกอย่างแท้จริงนะคะ พระเพราะสอนให้บริจาคทานรักษาศีลและเจริญภาวนาสมาธิภาวนาไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนชีวิตอื่น อีกทั้งไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมที่ดีอีกด้วยการไม่เบียดเบียนดังกล่าว จึงเป็นการสร้างสันติภาพในโลกอย่างแท้จริงนะคะ ถวายโดยท่านด็อกเตอร์จำลองนะคะ อันนี้ก็เป็นคติธรรมในวันนี้นะคะของพระพุทธศาสนาวัดบูรพารามของเรานะคะ เราจะเก็บบรรยากาศในการตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ ในวันนี้
วันวันมรณภาพหลวงปู่ด้วย
และก็เป็นวัน มรณภาพหลวงปู่ หลวงปู่ดุลเหรอคะ ค่ะวันมรณภาพหลวงปู่ดุลด้วยในวันนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสดีของเรานะคะ เมื่อสักครู่เราเก็บบรรยากาศข้างนอกแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เรามาเก็บบรรยากาศในข้างใน ข้างในนี่แกเป็นตักบาตรข้าวสวยนะคะ เพราะว่าข้างนอกก็บริจาคตักบาตรอาหารแห้งมาแล้วนะคะ
ในระดับพ่อแม่ครูอาจารย์
วันนี้ก็จะเป็นวันรำลึกวันบุรพาจารย์ด้วยนะคะเป็นวันครบรอบของ
ที่มีพรรษา เป็นระดับมหาเถระแล้วก็เถระ
พระราชพุทธาจารย์หลวงปู่ดุลอุตโลนะคะ
นะครับ แล้วก็อนุเถระ
ก็
ท่านใดที่พรรษา
ละสังขารนะคะ
ยี่สิบหรือว่า
ยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จะครบรอบ
พรรษา ที่เป็นระดับเจ้าวาดก็นิมนต์
หนึ่งร้อยสามสิบหกปีเลยนะคะ
ขึ้นชั้นบนนะครับ ไม่รู้ว่าที่จะพอกันหรือไม่ เพราะว่าก็จัด เท่าที่จัดได้นะครับ
ก็ เป็นวันสำคัญด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
ไฟส่องแสง ตอนนี้เห็นบอกพระที่กำลังมาท่านก็กำลังเดินทางมาก็ยังมีอยู่นะ
นี่ก็คือพิธีตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ
เพียงว่า
วัดบูรพารามพระอารามหลวงนะคะ
ท่านที่ยังมาไม่ถึงก็ มาทีหลังก็ยังทัน
ก็ เราจะ
มาช้าดีกว่าไม่มา
ย้ำให้กับเพื่อนๆ
บางรูปนั้นก็อยู่ไกล
การพิธีตักบาตรเทโวโรหณะ
วันนี้ก็ เกินเวลามานิดหน่อย
คือ
ไม่เป็นไร
วันที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะคะ ตอนที่องค์
ต่อไปพระอาจารย์มอบหน้าที่ให้
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โฆษกพิธีกร
ไปจำพรรษาบน
ที่เป็นมืออาชีพ
สวรรค์นะคะ ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพุทธมารดานะคะ
จาก วัฒนธรรม
บนสวรรค์สามเดือนนะคะ
เป็นโยมอีทวันนี้ก็มาบริการใช้เสียง ช่วยอีกแรง เดินทางจะไป เป็นนักบิน
เมื่อครบสามเดือนก็จะกลับ มาอย่างโลกมนุษย์ในวันแรม หนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะ ก็จะมีพิธีตัก รับ บิณฑบาตจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ วัน เทโวโรหณะ คือวันที่
ส่งเยอะมากนะคือ
สวรรค์ มนุษย์และนรกนะคะ
ก็จะยาวมากเลย
เปิดน้อมสาธุการองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่ไป จำพรรษาที่ดาวดึงส์เพื่อโปรดพุทธมารดาเป็นเวลาสามเดือน พระสงฆ์
ก็จะตักบาตรเวียนทักษิณนะคะเวียนขวานะเพื่อน
ร่วมตักบาตรในแนวทักษิณา คือเวียน มาจากขวามาซ้าย นะคะ ก็จะดู ดูสวยงามนะคะเพื่อน ตักเวียนขวามาซ้ายนะคะ อันนี้จะ ตักบาตรข้าวสุกอย่างเดียวนะคะ พระสงฆ์เยอะมากเลยนะคะ มาร่วมตักบาตรวันนี้นะคะ ก็จะเหลือเป็นตักข้าวสุกอย่างเดียวนะคะ วันนี้ในวัดนี้นะคะ มีภิกษุสงฆ์มาเป็นจำนวนมากเลย รวมที่วัดบูรพารามพระอารามหลวงของเรานะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะจี ก็จะ หาดูได้ยากนะคะ
หลังจากที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วคณะสงฆ์ก็จะเข้าสู่ศาลาการประเรียน หรือว่าศาลาอตุโลนะครับเพื่อร่วมประกอบพิธีสงฆ์
น้องดา
ซึ่งคณะสงฆ์นั้นจะเข้าสู่ภายในศาลา
เราจะเก็บพิธีตักบาตรนะคะเพื่อนเราคงไม่รอ
ส่วน พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมในวันนี้นะครับท่านยกเก้าอี้มานั่งด้านหน้า
พิธีเสร็จนะคะก็จะเก็บภาพบรรยากาศ
ศาลาอตุโลนะครับ
ตักบาตรเทโวให้กับเพื่อนเอฟซี
โดยคณะสงฆ์จะนั่งภายในศาลาเต็มไปหมดนะครับส่วนท่านที่จะร่วมทำบุญ
ได้
ที่ตักบาตรนะครับ ซึ่งในวันนี้มีการตักบาตรเทโวเป็นประจำทุกปีแล้ว ก็จะเป็นวันครบรอบการละสรีระสังขารของพระราชวุฒาจารย์หรือหลวงปู่ดุล อตุโล เป็นพระราชาคณะชั้นราช ซึ่งหลวงปู่ดูลถือกำเนิดณบ้านปราสาทตำบลเฉลียงอำเภอเมืองสุรินทร์ เมื่อวันอังคารแรมสองค่ำเดือนสิบเอ็ดปีกุน ตรงกับ